อันนี้ก็ประเสริฐไปแล้วประเสริฐมากเรามานึกถึงพระบรมศาสดาผู้เป็นผู้พระบิดาพระองค์มีความพยายามอย่างยิ่งที่จะกําจัดความชั่วของพระองค์ออกกันหมดในเมื่อพระองค์จัดได้เสร็จเรียบร้อยแล้วมีความพยายามสอนผู้อื่นให้เลิกจากความประพฤติช,ชั่วให้กระทำความดี พยายามทำระใจของตัวเองให้สะอาดหมดจดจากกิเลสในเมื่อมามองถึงองคสมเด็จพระพมีพระภาค้าพระองค์มีความพยายามอย่างนั้นในฐานะพวกเราผู้เป็นนักบวชหรือแมช่ชีเสียสละแล้วซึ่งฆราวาสความเป็นอยู่ของฆราวาสความสุขความทุกข์ของฆราวาสทุกสิ่งทุกอย่างของฆราวาส พวกเราก็ได้เสียสละกันแล้วมุ่งมาเพื่อประพฤตธปฏิบัติกำจัดสิ่งที่มันชั่วมันจะมีขึ้นมาได้แสดงออกได้ทางกายก็ดีทางกวาจาก็ดีแม้แต่ทางใจทุกวันทุกคืนเรามีความพยายามกันอยู่ที่จะกำจัดความชั่วเหล่านั้นในเมื่อมาฟังคำอธิษฐานแล้วเหมาะมากดีมากสมแล้วดีแล้ว ควรจริงๆพนังขอยพยายามเป็นสิ่งที่น่าชมเชยอย่างมากก็อีกละเรามองหวนนึกถึงผู้มุ่งจะประพฤติความชั่วต้องหาเวลาจะก,ระ,จะกร,ระระ,ท,ท,ะทำความชั่วหาที่รับังจะกระทำความชั่วมองหาสารพัดเหตุอันนี้จะต้องทําความชั่วมองแล้วผู้ที่มีจิตใจ,ใจอันชั่วก็มุ่งที่จะชั่วลําไปมีความพยายามพลิกแพงเท่าแต่ปัญญาเกิตจะให้ ก็พิจเพงออกประพฤติความชั่วเท่าที่เรามองดูหลายๆท่านหลายๆองค์ที่เราไปเห็นจากที่ต่างๆโดยไม่มีระเบียบแบบแผนจากกูบาอาจารย์ไม่มีพื้นฐานที่กูบาอาจารย์ปูให้ประพฤติปฏิบัติไปตามใจชอบของตัวเองเท่าที่พวกเราได้เห็นมาย่อมไม่มีระเบียบมีความประพฤติอย่างที่มองแล้วไม่น่าเริ่มใ่มาเปรียบเทียบ กับผู้ดิ่นล้นมุ่งหวังที่จะกำจัดความชั่วจะเกิดขึ้นในใจสวรรคทุกวิธีทางพวกเราจะเตรียมพร้อมและป้องกันไม่เกิดขึ้นแม้แต่ตัวเองคนเดียวคุมอยู่และอธิษฐานอยู่ในใจพวกเรายังไม่พอต้องอาศัยครูบาอาจารย์พระทธสุสามเณรเพื่อนสหธรรมิกผู้ปฏิบัติธรมร่วมกันทั้งหมดได้ยินได้ฟังคำอธิษฐานของตัวเองแล้ว มันเป็นการป้องกัร,รอย่างแข็งแรงเพราะตัวเองจะเผลอไปประพฤติในสิ่งที่มันขัดต่อคำาัริฐานเราก็ไม่มีความสามารถจะกระทำได้เพราะได้ประกาศต่อหน้าโคบาลอาจารย์พระวิษุส่งองค์สามเณรเพื่อนสมาธรม,มิกรทั้งหมดได้ประกาศแล้วในเมื่อประกาศแล้วอย่างนี้เราจะฝาฝืนได้ยังไงก็ฝา่าฝืนไม่ได้อันนี้เป็นอุบายวิธีอันดี เพื่อเป็นการป้องกันตัวเองถึงแม้เราไม่อธิษฐานบางสิงบางอยา่างเราก็ป้องกันแต่ในเมื่อเราอาธิษฐานแล้วเนี่ยก็ยิ่งดีเพราะว่าอาศัยหมู่คณะไร้หูลายตาช่วยกันดูแลความปกติของตัวเองจะบอกพ้องหรือไม่ความละอายซึ่งในใจมีอยู่ก็ไม่กล้าฝ่าฝืนไม่กล้ากระทำเพราะตัวเองได้ตัง้งสัจยาอธิษฐานไปแล้วอันเนี้ยเหมาะมากควรมาก เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่งแม้แต่พิสุสงฆ์สามเณรก็เหมือนกันบวชก็มาแล้วก็ต่างหาตัางต,า,งตาประพฤติความดีสิ่งที่มันชั่วมันไม่ดีเราก็ค่อยๆป้องกันและทำลายให้มันเกิดเป็นนิสัยคือมุ่งจะทำความมุ่งจะทำความดีและทำลายความชั่วเนี่ยทำให้มันเป็นนิสัยในเมื่อมันเป็นนิสัยแล้วเนี่ยแม่รู้สึกมันสะดวกมากพยายามทำไปเถอะ ทำไปทำมามันเป็นนิสัยเป็นอุปนิสัยเกลียดความชั่วชอบความดีละความชั่วประพฤติความดีมุ่งทําใจของตัวเองให้สะอาดหมดจดจากกิเลสทาให้เป็นนิสัยไปเถอะพยายามไปเถอะพร้อมกังความเป็นอยู่ในโลกที่เราหลงไหลและคนอื่นก็หลงไหลหลงไหลกันละเกินมองถึงความเป็นอยู่ในโลกนี่เต็มไปด้วยความสุขเต็มไปด้วยความเพลิดเพลิน โดยมากมักจะมองกันอย่างนั้นเรากลับมองกลับกันเข้ามาอีกว่าโลกนี้ไม่น่าอยู่อะไรทั้งไม่น่าอยู่เกิดมาก็แค่ตายเกิดมาไม่มีใครพ้นตายได้มันก็คือความตายมันคอยอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างมองแล้วมันอยู่ในสภาพของฝามไม่เที่ยงความเป็นอยู่ทั้งหมดมันมีแต่ความทุกข์ทางกายและทั้งใจอัตภาพหลางกายเราเราถือว่าอัตตาคือตัวต,วตวนมันเป็นอนัตตาเราพิจารณาเข้าทุกวี่ทุกวัน พยายามยับเยียดของจิตให้จิตของเรายอมรับให้เข้าใจเสียแล้วเราจะได้เป็นโลกุตระจิตพน้นไปเสียจากภาวะและสภาพอันที่กดดันทั้งหลายเหล่านี้ถ้าเรารู้เท่าจะแล้วความหลงมันไม่มีมันไม่มีสิ่งที่น่าหลงหลงในโลกนี้มองสภาพของความเป็นจริงนั้นมันน่าเบือ่อมันเต็มไปด้วยความทรมานเต็มไปด้วยความทุกข์ทั้งกายทั้งใจสภาพทั้งหลายเหล่านี้มันไม่ได้เทียมอะไรสักอย่าง เรายิ่งมองก็ยิ่งเห็นยิ่งพิจารณาก็ยิ่งเห็นในเมื่อมันเห็นชัดเจนถูกต้องกิตก็ยอมรับว่าสภาพของความเป็นจริงอันนี้มันไม่น่าจะมาหมกมุ่นอยู่กับเขามันไม่น่าจะมาเกิดซึ่งจะมารับปเชิญกับเหตุการณ์อันนี้อีกต่อไปแล้วมันน่าจะหมดกันสักทีหนึง่งในเมื่อเราพิจารณาเห็นชัดเจนแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นถ้าเรายังมองเห็นว่าโลกนี้สุขโลกนี้น่าพเพลิดเพลินมองเห็นว่าโลกนี้มันดีมองไปตรงไหนมันดีไปหมด ตลอดอาหารการบริโภคอาเลตอร่อยวันนี้รับประทานอย่างนี้อร่อยวันพรุ่งนี้จะต่ออย่างนั้นมีแต่ความดิ้นรนกระเสือกกระสนก็เห็นว่าโลกนี้มันน่าอยู่แต่เรามองเห็นอาหารทั้งหลายเหล่านั้นตอนนี้มันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวก็เข้าไปพรุ่งนี้มันออกมาสภาพของมันแตกเป็นค่นละอย่างกันแล้วแต่สภาพเป็นอย่างอื่นกันแล้วเพราะสภาพของความเป็นริงของเขามันเป็นอย่างนั้นแล้วสรุปแล้วตั้งแต่วันเกิดจนถึงวันตายมันก็มีอยู่แค่นี้ กอกเข้าไปกัไหลออกออกเข้าไปกัไหลออกวันนี้กอกเข้าไปพรุ่งนี้ไหลออกมันมีอะไรเป็นสาระกันแน่นอนมองแล้วมันไม่มีสาระอะไรก็บาดดิ้นลนหากันหานเสร็จแล้วก็ประกอบเอาเข้าไปแล้วก็ออกมันก็อยู่แค่นั้นก็ดิ้นลนหาต่อได้มากระานเข้าไปเสร็จก็ออกมันก็มีกันแค่นั้นก็ไม่เห็นมีอะไรเลยเป็นสิ่งที่เป็นสาระโลกนี้มันหักเป็นอยู่แค่นี้เราจะไปหลงเรื่องอะไรของเขาอะไรเป็นลักษณะที่น่าจะทําให้เราหลง มันอะไรกันเนี่มองให้ดีๆแล้วนะมันไม่น่าหลงเลยความเป็นอยู่ในโลกมันน่าเบื่อมันน่ามันนางยิ่งมองมันก็จะ,ะยิ่งน่าเบื่อพ้ที่พูดถึเวลานี้กํลาลังเบื่อจัดแม้แต่สังขารของตัวเองเวลานี้ก็เบื่อเบื่อซะจนไม่รู้จะเบื่อ,อยังไงคือเอาใจสังขารน่ยากเหลือเกินประคองมันเหลือเกินทุกวิถีทางที่เราจะทําให้เขาอยู่กับเราเพื่อเราจะได้สร้างความดีต่อ แต่เขาก็พลิกแพงที่จะต้องหนีจากเราคือก็จะต้องไปแน่ๆเขามีอาการวิปลิตผิดมากเท่าที่นั่งมองดูแล้วว่าเขาอยู่ไม่ได้แน่เขาไปแน่แต่จะช้าหรือเร็วแต่เท่าที่มองดูแล้วเขาเคลื่อนลงเป็นลําดับลาดับต่ําลงเป็นลาดับเราหาทุกวิถีทางที่จะประคองเขาอยู่กับเราเราอยากจะเอาเขาประกอบในถึงที่เราต้องการเพราะเราถือว่าเขาเป็นเครื่องมือเราเราจะประคับประคองรักษาเครื่องมือของเราเนี่ยว่าเฮดี และจะประกอบในสิ่งที่เราต้องการขบุญกุศลความมุ่งม,งมนนั่นสาธารณะมีแค่นั้นแต่เขาเองก็จะพยายามละ่ะแต่น,นี้เราแน่ๆแน่ล่ะเขาไม่อยู่ยิ่งมองยิ่งรู้ยิ่งเห็นก็ยิ่งเบื่อว่าสังขารนี่มันก็แค่นี้ประคองอยู่ยากเหลือเกินรักษายากเหลือเกินยิ่งแก่มาเท่าไหร่ยิ่งเอาใจมันยากเหลือเกินสังขารอันนี้มันก็เกิดความเบื่อหน่ายสูงขึ้นเป็นลําดับลําดับลาดับ,บยิ่งมองเห็นความเป็นอยู่ในโลกทึ่งถูกต้องตามความเป็นจริงของเขาแล้วมันก็เบื่อ หนักขึ้นเป็นลาดับลาดับลาดับ,บมันจะมีกันแค่นั้นเพราะนั้นอะไรหรือซึ่งจะทําให้เราหลงอะไรหรือซึ่งจะทําให้เราเนี่ยยังอยากจะมาเกิดยังมองเห็นความเพลิดเพลินในโลกว่าน่าจะเพลิดเพลินก็เขาน่าจะมีความสุขน่าจะเพลดิดเพลินมันมีอะไรกันแน่มองให้มันลึกๆพิจารณาให้ดีๆแล้วมันเต็มไปด้วยความทุกข์ความทรมานมองแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยสิมันจะเทียมแท้แน่นอนมีแต่สภาพที่ต้องจากกันมีสภาพที่ต้องหนีไปขอเลทิศละทาง่ะ ว่าอย่างนั้นก็แล้วกันเพราะนั้นพวกเราทุกท่านทุกองคทุกท่านทุกคนควรพิจารณาตามสภาพของวามเป็นจริงให้จิตของเรายอมรับสภาพของวามเป็นจริงแล้วก็จะได้เพิกถอนหรือเบื่อหน่ายต่อฟามเป็นอยู่มันจะได้เป็นโลกุตตะกิจคือรู้สภาพของความเป็นจริงของโลกถูกต้องมันกลายเป็นโลกุตระคือพ้นไปเสียจากภาวะของโลกที่จะบีบคั้นบังคับพ้นไปจากฟาร์มที่หลงไหลเราหลงไหลอะไรมันจะพ้น พอมันทนซะแล้วเนี่ยเรามานั่งมองความเป็นอยู่ในโลกมองถึงผู้อื่นเขาหลงไหลหน้าหัวราะมองแล้วหน้าเศร้าสลดที่สุดในชีวิตหน้าเศร้าสลดกับคนที่ไปหลงไหลยิ่งกว่าเด็กภาวาจับไฟยิ่งกว่าเด็กมันภาวาไปเล่นขี้กินขี้ยิ่งกว่านั้นอีกมากมายนะักเออเด็กอ่อนยังไม่รู้เดียงสาเนะี่ยมันาวาไปตามเรื่องของมันแต่สําหรับคนโตคนแก่แล้วเนี่ยหากในเมื่อไม่เข้าใจตามสภาพของความเป็นจริง หลงละเรลิงในความเป็นอยู่ในโลกเพื่อใีทางป้องกันได้เป็นสิ่งชนะสลดที่สุดถือเป็นเด็กอ่อนที่สุดในพุทธศาสนาเลยในธรรมะถึงไม่จะแก่จนงองก็คืออ่อนคือยังไม่ได้บรรลุนิสิเพราะว่าในทางธรรมเลยแต่ทางโลกเขาบรรลุแล้วอันนี้เป็นอย่างนั้นเพราะนั้นจึงอยากให้พวกเราทุกท่านทุกอง์เนี่ยพิจารณาทบทวนมองหามมมจรแลร้วความจริงของโลกให้มันถูกต้องเสียติดของเรานี่จะได้เบื่อหนายต่อสภาพะของความเป็นจริง เลิกถอนจากความเป็นจริงและจะพยายามทุกวิถีทางที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยพ้นไปเสียจากความทุกข์ท้งหลายเหล่านี้เพราะนั้นก็ขอ,อลารนาธน,านี้ยมนทุกท่านทุกองค์ให้ตั้งอกตั้งใจปรอพิสปิบัติกันเถอะวันนี้ผมอธิบายให้ผมให้ฟังแค่นี้และครับ